และดิฉันนะคะณัฐยานวลพลับค่ะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสายบัญชีและการเงินค่ะลำดับถัดไปขอเรียนเชิญคุณเสด็จบุญยวัฒน์ค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้นักลงทุนทุกท่าน เมื่อก่อนสักชั่วโมงกว่าก็มี Premier Marketing นะครับเครือกันนะครับแต่ขายสินค้าคนละอย่างนะฮะ Premier Product นั้นเราก็ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็ทำธุรกิจในเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยมา 40 ปีแล้วเราเป็น คนแรกๆนะครับเป็นบริษัทแรกๆเลย ที่พูดถึงเรื่องน้ำเสียนะครับเมื่อ40 ปีที่แล้วคงเห็นเจ้าพระยาเราก็เน่านะครับก็พยายามแนะนำวิธีการที่จะทำ น้ำไม่ให้น้ำเน่าลงแม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็ได้พัฒนากันมาเรื่อยๆวันนี้น้ำเจ้าพระยาก็ใสขึ้นนะฮะแต่น้ำเน่าเราก็ยังมี อยู่ทั่วไปนะครับแล้วก็น้ำเสียต่างๆเนี่ยวันนี้ก็ชัดเจนนะครับว่ามาจากโรงงานอุตสาหกรรมก็มากขึ้นนะครับบ้านพักอาศัยก็ไม่ได้ลดลงนะครับ Premier Product มหาชนนั้น PPP เนี่ยก็ ถือหุ้นกันอยู่ใน3บริษัทนะครับ บริษัทแรกเนี่ยคือ Premier Home Appliance นะครับเป็นบริษัทที่ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ประหยัดพลังงานนะครับวันนี้ก็คงไม่ได้ขายทุกชนิดนะครับที่ประหยัดพลังงาน ก็เป็นสินค้าที่เราทำ ที่เป็น commercial กึ่ง commercial คือ ในประเทศเนี่ยตู้เย็นตามบ้านเนี่ยเจ้าของไม่ค่อยนึกหรอกครับถึงเรื่องพลังงานนะครับแต่ตู้ที่ขายของแช่น้ำ นะฮะต่างๆในต่างจังหวัดเนี่ยนะครับเป็นจำนวนมหาศาลนะครับจะต้องมีความเย็นที่เย็นตลอดเพราะว่าเขาขายของ เสียไม่ได้เสียของในตู้เย็นเขาเสียนะครับแล้วก็เปิดอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเขาก็ต้องให้ประหยัดพลังงานด้วยนะครับ บริษัท Premier Home Appliance เนี่ยเราก็ขายตู้เย็นที่ไว้ตั้งขายในร้านพวกนี้นะครับรวมทั้งตู้น้ำเย็นอื่นๆนะครับ ก็มีผู้แทนจำหน่ายอยู่ประมาณ300รายนะครับทั่วประเทศนะครับ อีกบริษัทหนึ่งที่เราบริหารอยู่ด้วยนะครับคือบริษัท Infinite Green บริษัท Infinite Green เนี่ยเป็นบริษัทที่ทำ โรงงานไฟฟ้านะครับด้วยแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับมีอยู่3โรงนะครับที่สระบุรีนะครับ พวกนี้ แต่ละโรงเนี่ยก็มีกำลังผลิตประมาณ5เมกะวัตต์นะครับ3โรงก็เป็น15เมกะวัตต์นะครับ แล้วก็มีอีกบริษัทหนึ่งนะครับคือ PP Win นี่นะครับ PP Win นี่เป็นบริษัทใหม่ที่เราเพิ่งจดทะเบียนเข้ามานะครับทำหน้าที่คือตอนนี้ยังเป็นขั้นตอนการศึกษาเรื่องลมพลังงานจากลมนะครับก็ความจริงประเทศไทยก็น่าจะมีลมเพียงพอนะครับก็ยังศึกษาอยู่นะครับเมื่อได้ตัวเลขชัดเจนแล้วเนี่ยเราถึงจะ ตัดสินใจจะลงทุนหรือไม่อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนบริษัทแม่คือ Premier Product เนี่ยทำสินค้าอยู่สองแนวทางนะครับแนวทางหนึ่งคือเรื่อง ที่เกี่ยวเรื่องสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมนี่ก็คือพวกน้ำเสีย นะครับเป็นหลักนะครับน้ำเสียซึ่ง ที่เราทำอยู่เนี่ยก็เป็นน้ำเสียที่มาจากครัวเรือนเพราะว่าจริงๆครัวเรือนนี่ยังเป็นน้ำเสีย 80% ของทั้งหมดนะครับโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยแม้ว่ามากขึ้นมาเป็น 15% เนี่ยนะครับ ประมาณ 15% ถึง 20% เนี่ยก็ยังมีน้ำเสียครัวเรือนเนี่ยก็ยังสูงอยู่นะครับ แต่วันนี้เราก็จริงๆเราก็เข้าไปขายในโรงงานอุตสาหกรรมบางส่วนนะครับ อีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่เราทำเนี่ยคือ วัสดุก่อสร้างที่เราเรียกวัสดุก่อสร้างนี่ ไม่ได้ขายอิฐหินปูนทรายนะครับเราหมายถึงผนังสำเร็จรูปหรือทำอะไรที่มันสำเร็จรูปเนี่ยหรือหลังคานะครับพวกนี้ขายนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ก็เป็น Product ที่ช่วยนะครับในการก่อสร้างเนี่ยให้ได้รวดเร็วนะครับแล้วก็มีน้ำหนักเบานะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้คนมากนะครับก็วันนี้ก็พอดีนะครับบ้านเราค่าแรง300 บาทนะครับ ก็นอกจากแพงแล้วยังหาคนมาทำงานไม่ได้อีกนะครับ ก็สินค้าเรานี่ก็จะเป็น สินค้าที่เอามาใช้ เยอะแยะนะครับอย่างเช่นพวกผนังกันเสียงนะครับหรือว่ารถไฟฟ้าเนี่ยที่เขามีโครงอยู่ข้างๆเนี่ยนะครับพวกนั้นเนี่ยคือผนังกันเสียงนะครับหรือว่าเป็นรูปลอนที่ปิดโครงสร้างของเขานะครับพวกนี้ก็เป็นชิ้นส่วนที่เราทำสำเร็จแล้วก็ขึ้นไปไขน็อตเสร็จเลยนะครับ ครับวันนี้ ขอรายงานเรื่องผลการดำเนินงานของเรานะครับ ในปี 55 นะครับเรามียอดขายอยู่ 1,300 ล้านเศษนะครับ ปิดงบเมื่อปี 56 คือสิ้นปีที่แล้วผ่านมาเนี่ย เราปิดได้ที่ 1,510 ล้านบาทเศษนะครับ ก็เป็นผลจากการที่โรงงานพลังงานสะอาดของเราโรงไฟฟ้าเนี่ยนะครับได้เริ่มเปิดดำเนินการเต็มที่นะครับแล้วก็ มีการเติบโตจาก ในสายสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะว่าในปีที่ผ่านมา ในเรื่องอสังหา ก็บูมมากนะครับแล้วก็วัสดุก่อสร้างก็โตขึ้นเล็กน้อยนะครับ ครับ อัตรากำไรนะครับขั้นต้นต่อยอดขายนะครับ ในเรื่องสิ่งแวดล้อมเราก็ได้กำไรมาดีสูงดีขึ้นนะครับจากเดิมเนี่ย 36% นะครับก็ขึ้นมาเป็น 39 นะครับแล้วก็วัสดุก่อสร้างก็ทรงๆนะครับแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ทำได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนพลังงานสะอาดนั้น ก็ทำเนื่องจากเปิดดำเนินการครบ ทุกแพลนละแต่ไม่ได้เต็มปีนะครับเขาเปิดเมื่อเดือนเมษายนนะครับฉะนั้นเนี่ยพลังงานสะอาดก็ได้ผลกำไร เกือบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ยอดขายยอดกำไรนะครับปี55เทียบกับปี56นะครับ ในปี55เนี่ยได้กำไร สุทธิเนี่ย73ล้านนะครับ ในปี56ได้150นะครับก็มีการเจริญเติบโตขึ้นมา เยอะนะครับถึง105% นะครับเหตุที่ได้มา 105% เนี่ยก็เนื่องจากโรงไฟฟ้านะครับที่เปิดดำเนินการนะครับอันอื่นก็ขึ้นมา ตามสภาพตลาด นะครับในส่วนฐานะการเงินของเรานะครับในปี55นะครับเรามีสินทรัพย์อยู่ 2,199 ล้านนะครับในปี56นะครับ 2,318 ล้านก็เห็นว่าโตขึ้นมาร่วมๆ200 ล้านนะครับอันนั้นก็มาจากการที่เราทำ IPO นะครับเข้ามาในตลาดหุ้นนะครับทำให้ส่วนของทุนเนี่ยเราสูงขึ้นนะครับและประกอบกับโรงงานที่เสร็จขึ้นมาเนี่ยก็มีสินทรัพย์มากขึ้นด้วยนะครับ หนี้สินก็ลดลงครับ นะครับสำหรับในฟิลเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับ เหตุที่เราประสบความสำเร็จนะในปี56นะครับแล้วก็วิ่งมาถึงปี57ด้วยเนี่ยก็เกิดจากการขยายตัวของบ้านแนวราบในต่างจังหวัดนะครับในปีที่แล้วจะเห็นว่าที่ดินต่างจังหวัดบูมมากเลยนะครับไปการจัดสรรบ้านเนี่ยก็จะไปอยู่ที่ต่างจังหวัดเยอะนะครับฉะนั้นเนี่ยระบบบำบัดน้ำเสียสำหรับบ้านแนวราบนะครับบ้านเดี่ยวเนี่ยนะครับของเราก็เมื่อปีที่แล้วเนี่ยไปได้ดีนะครับ ปีนี้อาจจะชะลอนิดหน่อยนะครับแล้วก็นโยบายของรัฐในเรื่องความปลอดภัยของอาคารนะครับในอาคารสูงเนี่ยเนื่องจากว่ารัฐเนี่ยได้ประกาศ มาตรการนะครับในการให้มีระบบสำรองน้ำนะครับเพื่อใช้ในเวลาเกิดอัคคีภัยนะครับ ก็ได้ถึงเวลาที่จะต้อง ทุกอาคารจะต้องมีให้เรียบร้อยนะครับทำให้เราก็ได้ขายถังน้ำได้มากขึ้นนะครับในสำหรับเป็นระบบป้องกันอัคคีภัยนะครับ แล้วประกอบกับการที่บริหารต้นทุนนะฮะภายในของเราเองนะครับทำให้ต้นทุนเราก็ดีขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็มีกฎหมายที่ออกจากกรมควบคุมมลพิษนะครับกรมควบคุมมลพิษเนี่ยออกกฎหมายมาสำหรับใช้กับ โรงงานอุตสาหกรรมนะครับที่จะต้องรายงานนะครับผลน้ำเสียที่ทิ้งออกไปนะครับหลายๆโรงเนี่ยนะครับ ก็มีระยะเวลา3ปีนะครับซึ่งปีที่แล้วเป็นปีแรกที่ต้องให้ปฏิบัติให้ได้นะครับฉะนั้น